ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567 ค่ะ อัปเดตรถหน้าร้านกันหน่อยนะคะ ก็มี L5018 นี้มีลูกค้าจากบ้านไหลหลอดนะคะ มาจองไว้วันก่อนเนาะค่ะ ก็มีฤกษ์จัดส่งพรุ่งนี้เช้าค่ะ ฤกษ์ตอนก่อน 9 โมงเช้านะคะ ตัวรถใบดันค่ะ ไปกับตัวรถใบดันนะคะ คุณพ่อไม่เอาหางนะค่ะ สวยๆค่ะ L5018 ค่ะ เก็บเช็คทำสี ยางสวยสีเส้นหลังคาใหม่ ชุดเบาะใหม่ชุดท้ายใหม่ ท่อก็มีค่ะ ใส่ของใหม่ไปให้เยอะนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ยังไงก็ขอให้ค้ำคูณค้ำคูณนะแม่นะ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ขอให้เฮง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 นะแม่นะ ค่ะ หน้าร้านนะคะคูโบต้า L4018 SP ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน จดทะเบียนปี 64 นะคะ จดทะเบียนปีคันนี้เดี๋ยว คันนี้จดปี 65 คันนี้จดปี 64 นะคะคูโบต้า L4018 SP จดปี 64 ค่ะ ชั่วโมงน้อยๆนะคะ รถสวยเดิมนะ รถสวยเดิมค่ะ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทค่ะ ชั่วโมงน้อยค่ะ เพียงแค่ 600 กว่าๆนะคะ แต่ว่าเอี่ยมมากนะ เอี่ยมเหมือนยังไม่ทันได้ใช้งานน่าจะประมาณสัก 200-300 เองเนาะค่ะ เต็มๆ สวยๆ ค่ะ ถัดมา L4018 เป็นตัว SP ค่ะ จดปี 65 นะคะ จดปี 65 200 กว่าชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ สวยๆ เอี่ยมๆ นะคะ ผานพวนตาเพชรใบ 22 ใบ 24 ค่ะ เป็นของใหม่นะคะ รถตักค่ะ 40 SP ปี 64 นะคะ ตัวรถใบดัน ไม่ใช่สิตัวรถชุดตักถังถ่วงนะคะ ฟรียางหน้าให้ 1 คู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้เปลี่ยนใส่เนาะค่ะ 435,000 บาทค่ะ L4708 SP ค่ะ L4708 SP ตัวรถใบดันผานพรวนค่ะ 379,000 บาทนะคะ ริปเปอร์ ริปเปอร์สี่ขา 19,900 ยกล่อง 18,500 ขุดมัน 12,500 ถังปุ๋ย 11,000 ค่ะ L3608 SP ค่ะ ตัวรถใบดันผานพรวน รถสีสวย สวยๆ เดิมๆ นะคะ ราคา 315,000 บาทค่ะ ฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวมูลค่า 6,000 บาทนะคะ ฟรียางหน้าหนึ่งคู่ มูลค่า 5,000 บาท ฟรีหลังคาใหม่ มูลค่า 2,800 บาทนะคะ ฟรีไฟท้ายหนึ่งคู่ 1,000 บาท ฟรีตะแกรงด้านหน้า 850 บาทนะคะ มีฟรีค่าขนส่งอีก 300 กม. ค่ะ 315,000 บาท จดทะเบียนปี 58 นะคะ เป็นตัว SP แล้วนะ M6040 ลูกค้านครศรีจองไว้นะคะ จะรับรถวันที่ 15 หรือ 18 นี่แหละค่ะ ด้านใน วันนี้เอาสั้นๆ พอเนาะ วันนี้วันเสาร์ ด้านใน L4018 ลูกค้ากาฬสินธุ์จองไว้ค่ะ ว่าจะรับรถวันที่ 12 เนาะค่ะ แล้วก็มี 40 DT กำลังจะรื้อเก็บสภาพนะคะ พวกโรตารี่ มือหนึ่งมือสองก็มี ตัวตัดหญ้ามือหนึ่งค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ สาขาวังสามหมอนะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 080 414 1669 094 391 6982 นะคะ เป็นเบอร์ใหม่ทั้งสองเบอร์นะคะ ส่วนเบอร์เดิมก็ยังติดต่อได้เหมือนเดิมนะคะ เอาแม่ค้าย่างส่ำนี้คือหอบเนาะ เนาะ มื้อนี้เนาะ ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องป้องปาย